ไก่ต้มโค้กเป็นเมนูที่ทำง่าย ใช้งบไม่เกิน100 บาท กินได้ทั้งบ้านเลยค่ะ วันนี้ช่อง Fit Food ชวนมาทำเมนูอร่อย ใช้ส่วนผสมน้อย ไก่นุ่มน่าทาน เมนูไก่ต้มโค้กค่ะ เริ่มต้นเราก็จะหมักไก่ด้วยเกลือก่อนนะคะ ใช้ทั้งน่องไก่แล้วก็อกไก่เลยค่ะ ประมาณ 500 กรัม โรยเกลือให้ทั่วค่ะ พักไว้ 15 นาที ก็จะช่วยให้เนื้อนุ่ม แล้วก็มีรสชาติเข้าเนื้อค่ะ ใส่เครื่องสามเกลอลงไปผัดประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะมีรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทย พอผัดจนมีกลิ่นหอมก็ใส่โค้กเทลงไปค่ะ ใช้โค้ก1ขวด 410 ml ค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนชา ตรงนี้จะช่วยให้สีเข้มสวยน่ากินค่ะ เมนูไก่ต้มโค้กก็คือการตุ๋นไก่ในน้ำที่คลุกคลิกไปด้วยซอสโค้กนะคะ คนเครื่องปรุงให้ละลายเข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่แล้วก็เคี่ยวนานประมาณ 20-30 นาทีนะคะ พอไก่เปื่อยนุ่มแล้วก็จะเร่งไฟแรง แล้วก็เคี่ยวไปจนน้ำงวดกลายเป็นซอสที่ข้นๆเหนียวๆค่ะ เคลือบตัวไก่จนเงาวาวค่ะ สูตรนี้เนื้อไก่จะเปื่อยนุ่มนะคะ ได้ไก่ต้มโค้กรสชาติหวานเค็มหอมเครื่องเทศเบาๆค่ะ รสชาติจากโค้กจะทำให้ไก่หวานอยู่แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มค่ะ วิธีทำไก่ต้มโค้กสูตรพื้นฐานทั้งง่ายแล้วก็น่าทานนะคะ ไก่สีสวยนุ่มแล้วก็เป็นเงาจากน้ำตาลในโค้กค่ะ เนื้อฉ่ำวาว หลุดออกจากกระดูกได้ง่ายค่ะ เมนูกับข้าวที่ทำง่ายอร่อยกลมกล่อมนะคะ เนื้อไก่เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายค่ะ เด็กๆก็ทานได้ ผู้ใหญ่หากจะนำไปเป็นเมนูกับแกล้ม ไก่ก็เปื่อยนุ่ม เนื้อไก่ต้มที่ได้ก็ยังสามารถนำไปทำได้อีกหลายเมนูได้ค่ะ มาลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ